สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เลยนะคะ เข้ามาในไลฟ์แล้วเนี่ยสามารถกดใจกดไลค์กดแชร์รัวๆกันได้เลยนะ หรือใครนะคะที่อยาก CF นะคะ ก็สามารถพิมพ์รหัสตามที่แจ้งไว้ในเมนได้เลย แล้วเดี๋ยวจะมีข้อความเนี่ยเด้งเข้าไปในแชทให้อัตโนมัติเลยค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าร้านที่เขาดูไลฟ์แล้วดูโปรดูเป็นระบบดูมีความ professional เนี่ยเขาไม่ได้มานั่งไล่ตอบแชทหรือว่าตอบข้อความลูกค้าทีละคนนะคะ แต่เขามีตัวช่วยกันค่ะ ใครที่ยังทำแบบนี้อยู่นะคะ คือให้ลูกค้าแคปจอเพื่อส่งแชทมาสรุปยอดเนี่ยขอบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ happy กับร้านก็ได้นะคะ เพราะจะทำให้เขาเนี่ยเกิดความยุ่งยากทั้งต้องสลับแชทมาไลฟ์สลับไลฟ์ไปแชทโอ้โหปวดหัวมาก แถมจะทำให้เขานะคะพลาดสินค้าที่ต้องการ F อยู่ก็ได้ หรือใครนะคะร้านไหนที่ขายของออนไลน์ดีลูกค้า F ของเยอะมากจนจดออเดอร์ไม่ทันเนี่ยพอสรุปยอดผิด ลูกค้าก็หงุดหงิดแอดมินก็ต้องมาเครียด ใครที่เจอปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะจ๊ะ เพราะว่า Shipnity เนี่ยเขามีฟีเจอร์ดูดคอมเมนต์ไลฟ์สดได้ทั้ง Facebook แล้วก็ IG เลย ก็คือแค่ลูกค้านะคะ CF รหัสสินค้าตามที่เราตั้งค่าไว้ ระบบ Shipnity นะคะ ก็จะดูดคอมเมนต์นั้น แล้วก็ส่งลิงก์สรุปยอดไปในแชทให้อัตโนมัติเลยค่ะ ลูกค้าก็มีหน้าที่แค่กดลิงก์นะคะ แล้วก็จ่ายเงินทำให้ไม่พลาดที่จะ F สินค้าชิ้นต่อไปด้วยค่ะ แล้วมั่นใจได้เลยนะคะว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่พลาดออเดอร์ ร้านค้าก็จะไม่พลาดออเดอร์นะคะ ไม่สับสนไม่ต้องมานั่งเคลียร์ทีหลังแน่นอนค่ะ แล้วระบบนี้มันทำงานยังไงบ้างมาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อันดับแรกเราต้องเริ่มที่การตั้งค่า keyword ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมา CF ในไลฟ์สดเราก่อนนะคะ ก็คือเข้าไปที่ Shipnity ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่เมนูแชทหรือไลฟ์ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือกดตั้งค่าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็นการตั้งค่าหลักที่เราจะตั้งค่า keyword ให้ลูกค้าพิมพ์ CF นะคะ ซึ่งการตั้งค่า keyword ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกนะคะคือต้องพิมพ์ keyword ทั้งหมด เช่น รหัส 1XL กับขาว เวลาลูกค้าพิมพ์ CF เนี่ยลูกค้าก็จะต้องพิมพ์ 1XL กับขาวแบบนี้นะคะ ระบบดูดถึงจะ CF ติดค่ะ และแบบที่2นะคะก็คือต้องมี keyword อย่างน้อย 1 คำ อย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าพิมพ์แค่ 1XL หรือพิมพ์แค่ขาวอย่างใดอย่างหนึ่งแค่นี้ก็ CF ติดแล้วค่ะ โดยตัว keyword นะคะสามารถตั้งได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการตั้งค่าขนส่ง ร้านเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะใช้ขนส่งไหนสำหรับออเดอร์ที่ซื้อผ่านไลฟ์ค่ะ จะทำให้จัดการง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะคือตั้งค่าบัญชีรับเงิน เวลาที่ลูกค้า CF ผ่านไลฟ์เนี่ยลูกค้าก็จะต้องเปิดดูแชทสรุปยอดใช่ไหมคะ ก็จะเห็นบัญชีที่ร้านค้าเนี่ยต้องการรับเงินนั่นเองค่ะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยก็อยากจะแยกบัญชีเอาไว้เฉพาะรับยอดจากการไลฟ์ขายของนะคะ ก็คือตรงนี้สามารถเลือกได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นการตั้งค่าข้อความตอบกลับนะคะ บอกเลยว่าจึ้งมากเพราะว่าปึ้งมีให้เลือก 4 แบบนะคะ ก็คือ 1 ข้อความ 2 ลิงก์ 3 ใช้ส่วนลดทันทีและ 4 เก็บโค้ดค่ะ เช่นการเก็บโค้ดนะคะ ถ้าร้านเนี่ยใจป้ำมากอยากแจกโค้ดส่วนลดให้ลูกค้าเก็บในไลฟ์เนี่ย ร้านก็จะต้องไปตั้งค่าโค้ดส่วนลดกันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาหน้าเดิมนะคะ มันก็จะมีการให้กำหนด keyword จำนวนรหัสแล้วก็ข้อความตอบกลับได้ด้วยค่ะ เช่นโปร summer เราก็ไปสร้างโค้ดส่วนลดตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่มุมขวาบน ระบบก็จะพามาหน้าสร้างโค้ดส่วนลดค่ะ เราก็แค่ใส่รหัสส่วนลดหรือว่ามูลค่าได้เลยนะคะ แล้วก็กำหนดวันที่เริ่มและสิ้นสุดของโค้ดนี้ จากนั้นก็กลับไปหน้าตั้งค่าไลฟ์เมื่อกี้ค่ะ ตรงช่วง keyword เนี่ยร้านสามารถกำหนดได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นรหัสที่ลูกค้าพิมพ์ F ง่ายๆ เช่น summer 01 หรือว่าอะไรก็ได้ ข้อความตอบกลับนะคะ ก็สามารถ custom ตามต้องการได้เลย เช่นฟ้าจะใส่เป็นยินดีด้วยค่ะ ได้โค้ดส่วนลด summer นี้ห้ามพลาดเลย ก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าฟีเจอร์นี้เลิศมาก เพราะว่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกสนุกไปด้วย แล้วก็ได้ลุ้นในการได้รับส่วนลดไปใช้งาน เพิ่มยอด engage ให้ร้านแบบจุกๆไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็คือกลับไปหน้าตั้งค่าไลฟ์เมื่อกี้ค่ะ กดเข้ามาที่เริ่มไลฟ์นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Facebook Live หรือว่า IG Live ได้เลย แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จะเข้ามาที่หน้าที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ ร้านนะคะจะต้องทำการกดเพิ่มสินค้าเข้ามาก่อนนะคะ โดยสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการขายสินค้าในไลฟ์ตัวไหนบ้าง สมมุติฟ้าเลือกสินค้าที่จะขายในไลฟ์แล้วเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถกดเลือกแล้วก็บันทึกได้เลยค่ะและสุดท้ายนะคะก็คือแค่กดไลฟ์ค่ะ ถ้าไลฟ์ผ่านมือถือนะคะ ก็เข้าเพจ Facebook แล้วก็กดไลฟ์ได้เลย จากนั้นกดลูกศร refresh ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นไลฟ์นั้นให้ กดเริ่มไลฟ์นะคะ แล้วก็กดดึงคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เวลาที่ลูกค้าพิมพ์รหัสหรือว่า keyword มานะคะ ก็จะเข้ามาโชว์ที่หลังบ้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วลูกค้านะคะ CF ได้แล้วใช่ไหม ลูกค้าก็จะได้ข้อความส่งในแชทแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ พอลูกค้าได้รับข้อความแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่ามีสรุปรายการสินค้า แล้วก็มีลิงก์บิลตรงนี้ค่ะ ถ้าลูกค้า CF สินค้าจน happy ละจะจ่ายเงินนะคะ ลูกค้าแค่กดเข้าไปในลิงก์แล้วก็โอนเงินแล้วก็แนบสลิปกรอกชื่อที่อยู่ได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องรอร้านสรุปยอดให้ด้วยนะคะและออเดอร์ไหนที่ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะอัปเดตเข้ามาที่หน้าออเดอร์ของเราเลย หน้าร้านนะคะ ก็สามารถกดรับยอดแล้วก็จัดการออเดอร์แล้วก็ออกเลขพัสดุต่อได้เลยค่ะ เพราะว่านอกจาก Shipnity จะดูดไลฟ์สดได้แล้วเนี่ย ยังสามารถจัดการออเดอร์ต่อจนจบ flow เรียกได้ว่าครบจบในระบบเดียวจริงๆค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือร้านเนี่ยแค่ขายของให้สนุกบิวลูกค้าให้มาซื้อให้เต็มที่ส่วนเรื่องหลังบ้านเนี่ยให้เป็น Shipnity ที่จะจัดการดูแลลูกค้าเองค่ะ ร้านไหนที่ขายของผ่านไลฟ์สดเนี่ยต้องลองใช้ Shipnity เลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่า CF ยอดไม่ตกหล่น ลูกค้า CF ง่ายจ่ายเงินเร็วร้านค้าก็ขายดีขึ้นแน่นอน สามารถสมัครใช้ฟรีได้ที่ shipnity.com นะคะ มีให้ทดลองใช้ฟรี 14 วันด้วย แล้วก็สามารถดูคู่มือตั้งค่าการไลฟ์ได้ที่ท้ายคลิปที่กำลังจะแปะไว้ให้ได้เลยค่ะ ถ้าดูแล้วมีข้อสงสัยหรือว่าอยากได้คำแนะนำตรงไหนนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ @shipnity เข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ